หาก้อนเลยพี่น้อง
หาก้อนสิครบหาก้อนคือเก่าบ่ พี่น้อง <laughs> หอดสี่หอดหาเลียดคันลงทุนมาอีกบ่มีหม่องย่างดอก
อ๋อบ้านนี้
นี่แซ่บเด้อพี่น้อง
พริกผงครับ อ๋อ แดงลูกโดด จัดไป
ลงไป
บู๊
หอมคักอีหลี
โอ้มันคือย่ามันลงแขกเกี่ยวเขาแต่ที่นี่
หอมห่วยๆติ หอมห่วยๆ
ยาซิมแล้วเด้แซ่บแล้ว
พี่น้องครับ <laughs> มาพี่น้องครับซิม
ไหน
เลยทั้งฝ่ายทั้งขาเทวดากับนางฟ้าสากลางพี่น้องครับ
ไปนี่
แซ่บ
พี่น้องไปนี่ ผักเขาก็พร้อม ลาบเขาก็พร้อม จักจานดี ของ